สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้า เป็นวันที่ 6 กันยายน 2567 หรือว่าเป็นวันศุกร์นั่นเองจ้า วันนี้ฤกษ์งามยามดีได้มาพบกับช่องสาวภูปอ ถือว่ามีโชคใหญ่จ้า วันนี้เด้อจ้า สาวภูปอก็มีแนวทางเลขให้โชค จากท่านอาจารย์โชคดีที่ท่านได้มีความเมตตา อยากซ่อยเหลือทุกท่านที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ หรือ FC สาวภูปอทุกคนจ้า วันนี้ท่านอาจารย์โชคดี ท่านก็ได้ให้ทั้งวิ่งบนวิ่งล่าง และที่สำคัญเลขจับคู่ก็บ่เคยพลาดจ้า ท่านก็ได้ให้มาอีกเช่นเคย ก่อนที่เราจะมาเบิ่งแนวทางของวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ สาวภูปอจะให้ทุกท่านเบิ่งของงวดวันที่ 1 ที่ผ่านมาจ้า 1 กันยายนที่ผ่านมาว่าท่านให้ตัวใดบ้างจ้า นี่คือของท่านอาจารย์โชคดี แนวทางวันที่ 1 ที่ผ่านมาจ้า นั่นก็คือ วิ่งบน บร บนกับล่าง สำหรับวิ่ง งวดที่ผ่านมาท่านก็ได้ให้ 1 กับ 2 ส่วนจับคู่ท่านก็ให้ 19 10 29 20 นี่ก็เป็นแนวทางของวันที่ 1 ที่ผ่านมาจ้า สำหรับมื้อนี้เด้อจ้า ก็มีแนวทางสำหรับวันที่ 16 มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยจ้า จะเป็นตัวใดนั้นมาชมกันเลยจ้า วิ่งบน วิ่งตัวเดียว สายวิ่งสายแล่น วิ่งบน สำหรับสายวิ่งสายแล่น จากท่านอาจารย์โชคดี ท่านก็ได้ให้มาแล้วเด้อจ้า วิ่งตัวเดียว หรือว่าผู้ใดที่มักเลขวิ่งก็สามารถตามได้จ้า วิ่งบน 7 ส่วนจับคู่เด้อจ้า นั่นก็คือ 72 73 77 นั่นเองจ้า สำหรับเลขจับคู่ วิ่งล่าง สำหรับสายวิ่งสายแล่น เลขตัวเดียวนั่นก็คือ 1 จ้า ส่วนเลขจับคู่นั่นก็คือ 51 71 จ้า วิ่งบน 7 จับคู่บนนั่นก็คือ 27 72 73 77 วิ่งล่างตัวเดียวนั่นก็คือ 1 จับคู่ล่างนั่นก็คือ 51 71 จ้าทุกท่าน นี่ก็เป็นแนวทางของท่านอาจารย์โชคดีที่ท่านมีความเมตตาอยากซ่อยเหลือ FC ทุกคนจ้า ท่านฝากมาว่า งวดนี้มาแน่นอน FC 100% เพิ่นกะอยากจะซ่อยเหลือทุกท่านโดยบ่หวังผลประโยชน์อิหยังจ้า แต่เพียงหวังว่าให้ทุกท่านได้มีกินมีใช้ในครอบครัว แล้วกะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้า ก็เป็นแนวทางของท่านอาจารย์โชคดี แนวทางวันที่ 16 กันยายน 2567 ที่จะถึงนี้ ไผเห็นคลิปนี้อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้า ก็เป็นแนวทางเลขให้โชค และก็เป็นแนวทางในการอยากซ่อยของท่านอาจารย์โชคดีเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้จ้าก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลข เพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นจ้า บ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน และก็บ่สนับสนุนการพนันจ้า แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวภูปอเด้อจ้า สาวภูปอสวัสดีจ้า